สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มกะปิเยอรมนีนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แหม่มกะปินะคะ วันนี้แหม่มกะปิทำช่องมาครบหนึ่งเดือนกับอีกครึ่งอ่าหนึ่งเดือนครึ่งใช่ไหมคะหนึ่งเดือนแล้วนะคะแล้วก็ลงคลิปทุกวัน <laughs> ขยันมาก ขยันมากแบบว่าสนุกค่ะลงคลิปทุกวันคลิปนี้เป็นคลิปที่ เจ็ดสิบแล้วนะคะ เย้ Ich habe geschafft ขอบคุณมากๆค่ะตอนแรกคนที่ไม่มีประสบการณ์อะไรเลยนะคะเริ่มจากศูนย์ค่ะศูนย์จริงๆหรือครึ่งศูนย์จริงๆค่ะไม่รู้อะไรเลยแล้วก็มีมือถือเครื่องเดียวนะคะก็เป็นช่วงโควิดพอดีนะคะที่ทำงานก็คือทำงานโรงแรมนะคะที่ทำงานโรงแรมปิดร้านปิดอะไรปิดหมดก็เลยเอ่อได้ออกจากงานนะคะ <laughs> เขาเดินเดินเขาเชิญออกให้ซองขาวออกมาเลย ก็ออกจากงานนะคะจะเรียกว่าตกงานก็ได้นะคะหลายๆคนก็อยู่ในสถานะนี้ใช่ไหมคะก็ว่างงานแล้วก็ดูแต่ YouTube โน่นนี่นั่นเยอะก็กลิ้งอุ๊ยทำไมเราไม่ลองทำช่องอ่ะก็คือมีพี่คนหนึ่งนะคะเมื่อนานมาแล้วเขาก็บอกว่า ทำไมเธอไม่ทำช่องอ่ะเธอชอบโพสต์ชอบคุยชอบอะไรนู่นนี่นั่นนะคะโอเคเรื่องมันยาวแล้วก็มาถึงวันนี้ค่ะ วันที่อยากทำช่องเราก็ลองผิดลองถูกคือไม่รู้อะไรเลยจริงๆเขียนก็ไม่ถูกลงคลิปก็ไม่เป็นตัดต่อก็ไม่ได้ก็ใช้แอปอะไรก็คือเยอะแยะมากมายที่ หลายๆคนที่เพิ่งเริ่มใหม่ก็อาจจะเจอปัญหานี้เหมือนกันนะคะก็อันดับแรกก็เริ่มก่อนสมัครก่อน <laughs> สมัครสร้างช่องก่อนก็ทำไม่เป็นค่ะสามวันโอ้สี่ <laughs> เอาหก <laughs> สามวันโอเคสามวัน สามวันคนเยอรมันทำแบบนี้นะคะสามวันคนไทยก็แบบนี้เนาะสามวันค่ะสามวันโอเคใช้เวลาสามวันนะคะที่หาทางจะเปิดช่อง YouTube เป็นของตัวเองสรุปแล้วก็เปิดได้ค่ะละลา ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นใช่ไหมคะเป็นของตัวเองเป็นแล้วนะคะเอาคลิปอะไรลงอะ ฉันยังไม่มีวิดีโอเลยอะเออในมือถือของฉันก็ไม่มีวิดีโออะไรก็ค้นค้นหาหาไปเจอวิดีโอเล็กๆอันนึงที่ ถ่ายคุณสามีตอนที่แกฝึกปอกแอปเปิลนะคะสั้นๆถ้าใครยังไม่เห็นก็คลิปแรกๆเลยค่ะลงไปดูเลื่อนเลื่อนลงไปดูได้นะคะก็ลงคลิปนั้นอุ๊ยดีใจจังเลยลงคลิปเป็นแล้วเย้ เธอทำได้เอาละทีนี้ ข้ามตอนไปนิดนึงก่อนที่จะลงคลิปแล้วเราจะตั้งชื่อช่องอะไรดีอะ ก็ไปค้นหาไปฟังคนนู้นคนนี้อาจารย์คนนั้นคนโน้นพูด ก็ไปฟังของอาจารย์ คนหนึ่งเขาก็บอกว่าตั้งเป็นชื่อของตัวเองหรือเป็นคอนเทนต์อะไรเราไม่มีคอนเทนต์น่ะเราไม่อยากทำอะไรสิ่งเดียวเพราะเราเป็นคนหลากหลายเราเป็นคนเรื่องเยอะ <laughs> เรื่องเยอะจะพูดว่ารู้มากก็ดูแบบไม่น่ารักเนาะเออเราเป็นคน เรื่องเยอะอ่ะเราก็อยากบอกเยอะอยากแบบ ผสมผสานจิปาถะแต่ก็อยากจะเน้นว่าไลฟ์สไตล์ของเราการชีวิตที่เป็นอยู่ในเยอรมันของเราอยู่ยังไงกินยังไงไปไหนทำอะไรภาษาเยอรมันเรียกว่าอะไรอะไรโน่นนี่นั่นก็คืออยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้ มา รู้จักกันพูดคุยสนุกสนานกันผ่านช่องทางนี้ก็เลยอ่ะโอเคชื่อจริงๆของเราตามบัตรประชาชนเนี่ยจันสุดานะคะก็เลยอ่ะชื่อเรานี่แหละ จันสุดาอาจันสุดา ก็ใครจะรู้จักเราอ่ะ นอกจากลูกและสามีเราใครจะรู้จักเราอ่ะ โอเคเติมไปอีกนิดนึงเราอยู่ในเยอรมันจันสุดาเยอรมันมันง่ายไปไหมก็เราอยู่ในรัฐบาวาเรียก็เป็นจันสุดาบาวาเรีย แล้วก็ไปแชร์ทีนี้นะเริ่มเปิดช่องใหม่โอ้โหตื่นเต้นดีใจฉันทำได้แชร์ใน Facebook ให้เพื่อนๆรู้ให้เพื่อนๆเห็นแล้วก็ น้องคนหนึ่งก็ทักมาว่าชื่ออะไรของพี่อ่ะ พี่ตั้งชื่ออะไรเนี่ย หนูหนูค้นหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอชื่ออะไรไม่รู้เรียกยากอ่ะจันจันสุดาบาอะไรอ่ะบาบา บาวาอะไรอ่ะพี่ โหเสียเซลล์เลยน้องค่ะ พี่เพิ่งหัดเดินเตาะแตะเตาะแตะน้องมาทักพี่จะหัวทิ่มเลย เอาใหม่ ลงคลิปไปสักพักหนึ่งอ่ะเปลี่ยนก็ได้อะ เปลี่ยนเป็น จันสุดาพาดู <laughs> ตั้งก็ไปได้ยังไงวะ ขอโทษตั้งก็ไปได้ยังไงจันสุดาพาดู ก็คือคิดในใจว่าโอเคเพราะจันสุดาเป็นคนที่ชอบแนะนำเป็นคนที่ชอบให้ดูให้รู้ให้เห็นนู่นนี่นั่นอ่ะจันสุดาพาดูก็เลยส่งอีกส่งให้เพื่อนรุ่นพี่นะคะพี่พี่คนนี้คือน่ารักมากนะคะพี่พัดที่วันก่อนที่เราไปเยี่ยมบ้านพี่พัดกันนะคะ มีมีคลิปอยู่นะลองไปดูกันแล้วก็พี่พัดก็บอกโอ้ชื่อนี้ดีชื่อนี้ดีง่ายๆแล้วก็เข้ากับตัวจันสุดาดีเพราะว่าจันสุดาเป็นคนชอบบอกชอบเล่าชอบแชร์ประสบการณ์ไปเที่ยวที่ไหนจันไปเที่ยวที่ไหนจันสุดาก็ชอบพาไปให้ เอาละชื่อนี้ละอุ้ยพี่พัดบอกโอเคดีไม่ถามใครละ แล้วก็ก็ไม่ถามน้องคนแรกละ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวก็ทักหัวทิ่มอีกนะ พี่เป็นคน sensitive นะคะเป็นคนเป็น sensitive มากใครทักอะไรมาก็ใจจะห่อเหี่ยวเศร้าอยู่หลายวันกว่าจะแบบลุกขึ้นมายืนได้โอเคเอาชื่อนี้แหละก็ชื่อนี้อยู่อีกหลายวันไม่ชอบอีกละไม่ถูกใจอีกละโอเคเรื่องชื่อมันยาว หลายคนก็อาจจะเห็นนะคะก็เปลี่ยนเป็นชื่อโน้นชื่อนี้ชื่อนั้นสรุปแล้วจนมาถึงวันหนึ่ง ทำครบรู้สึกวันนั้นจะทำครบหนึ่งเดือนแล้วแล้วรู้สึกว่าท้อ ไม่ใช่ท้อเกี่ยวกับการทำช่องอย่างเดียวก็คือท้อเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวด้วยพอดีเป็นช่วงโควิดที่เรากักตัวไปไหนไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้พ่อแม่ลูกเราก็อยู่ในบ้านเดียวกันโอเคลูกเขาแยกไปละแยกอพาร์ตเมนต์ไปแล้วแต่ว่า เราอยู่กันสองคนยี่สิบสี่ชั่วโมงมันก็จะมีแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ ไม่ไม่ถึงขนาด fighting boxing อะไรแต่ก็จะมีบางที่ ความคิดเห็นไม่ตรงกันอะไรประมาณนี้ก็ถกเถียงกันแล้วก็รู้สึกเบื่อรู้สึกเสียเซลล์รู้สึกเซ็งก็เลยไม่ทำละ เลิกทำ ขี้เกียจทำละไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรทำอะไรไปก็รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่อ่ะมั่วไปหมดเลยเออลงไม่รู้คลิปอะไรต่อคลิปอะไรรู้สึกสเปะสปะปิดช่อง วันนี้ฉันจะปิดช่องเออไม่ไปต่อละเบื่อละ แต่พอมาคิดอีกใจโห มีคนตามเราตั้งหนึ่งร้อยคนน่ะ แล้วเขาก็มาทักทายบ่อยๆด้วยนะคะแล้วก็เขาเอากำลังใจดีๆมาให้ด้วยแม้จะจริงใจหรือไม่จริงใจหรือแค่จะผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่เขามาให้เราเห็นน่ะ เขามาทักทายถึงอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่เขาก็มาก็เลย <laughs> ดูสิเซนซิทีฟ หนึ่งร้อยคนยังกับหนึ่งล้านเห็นไหมคุณมีค่านะคะคุณมีค่าในใจของแหม่มกะปินะคะ ก็เลยทีนี้ตัดสินใจละเฮ้ยออกไปข้างนอกไปเดินไปซื้อของแล้วก็คิดตลอดว่าเอาละวันนี้คือวันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านนะจะไปเปิดแล้วก็เข้าไปปิดช่องแล้วไม่ทำต่อแล้วเพราะว่าเบื่อไม่มีกำลังใจยิ้มไม่ออกพูดหน้ากล้องไม่ได้เพราะว่าถ้าจิตใจเราไม่มีความสุขหรือว่าเราเครียดเรื่องอะไรเนี่ยเรามาพูดหน้ากล้องมันก็ไม่ลื่นมันก็ไม่ไหลแล้วเราอยากจะแบ่งปันความสุขเราอยากจะแบ่งปันประสบการณ์ถ้าตัวเรามันยังไม่มีสิ่งนี้เราจะให้ใครได้จริงไหมคะโอเค ไม่มีละ ไม่รู้จะให้ใครยังไงละตัวเองก็ไม่ไหวละปิดช่อง ขับรถเข้าไปในโรงรถออกมาปิดประตูหน้าก็แบบว่าเคร่งเคร่งเครียดเครียดโอ้ก็คิดอยู่เรื่องนี้แหละคิดว่าหลายคนก็อาจจะเป็นเนาะทำช่องใหม่ๆ ปิดประตูเสร็จหันกลับไปมีน้องมิ้นค่ะน้องมิ้นที่น้องคนไทยที่อยู่บ้านใกล้ๆเนี่ยค่ะเดินมาพอดีกับลูกสาวอ้าวพี่ไปซื้อของมาเหรออ่ะจ้าไปซื้อของมาทักทายแบบไม่ค่อย happy อะไรเลยน้องมิ้นพี่หนูตามพี่ทุกวันเลยนะเนี่ยวันนี้ทำไมพี่ยังไม่ลงอ่ะหนูตื่นขึ้นมานี่หนูติดพี่แล้วนะเออเพราะว่าหนูดูพี่ทุกวันเนี่ยหนูเป็นกำลังใจให้พี่นะ วันนี้พี่จะลงเมื่อไหร่เนี่ยหนูรอดู เออน้องเมย์ พี่ว่าพี่ไม่ลงแล้วล่ะ พี่จะปิดช่องละเอาทำไมอะพี่ปิดทำไมทำไปสิหนูดูใครไม่ดูหนูดูพี่หนูเป็นกำลังใจให้พี่ มันท้ออ่ะน้องมิ้นแล้วก็เรื่องภายในครอบครัวช่วงนี้ก็รู้สึกไม่ค่อย happy เรื่องส่วนตัวก็ไม่ค่อย happy งานก็ไม่มีทำถึงแม้จะมีกินมีใช้ไม่อดอยากแต่มันรู้สึกไม่มีค่าตื่นขึ้นมาก็ไม่มีอะไรแล้วก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรรู้สึกว่าไปย้อนดูคลิปเก่าๆของเราเนี่ยมันสเปะสปะมันเยอะมันแยะมันอะไรไม่รู้อ่ะ คือมี เพื่อนๆเยอะมากอันนี้ขอเน้นคำว่าเยอะมากเลยมีเพื่อนๆเยอะมากเลยชอบพูดคำนี้ กับแหม่มกะปิว่า เธอ ทำได้หลายอย่าง แต่เธอไม่เอาจริงสักอย่างเธอไม่หยุดอยู่กับที่เธอไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่รู้เอาอะไรให้มันจริงจังสักอย่างสิ ก็เลยกลับมานั่งคิด เออจริงเนาะ มโนราก็รำแกะสลักก็ทำปั้นดอกไม้ก็ทำงานประจำก็ทำ เอ่อ ออกไปพูดไปคุยบรรยายเป็นอาสาสมัครก็ทำช่วยเหลือคนโน้นคนนี้ก็ทำทำทุกอย่างจริงๆนะอ้าวเขียนหนังสือก็ทำเออชอบเป็นคนที่ชอบเขียนมากๆนะคะจะเขียนได้ดีกว่าพูดพูดเนี่ยจะทองแดงรู้ไหมทองแดงคืออะไรคนใต้ดูนะคะทองแดงคืออะไรคือแรงไม่ชับมันเออทองแดงกันคนเตแรงคนเตแรงไทยไม่ชับมันคนเตแรงกลางไม่ชับมันแรงทองแดงเล่นเพลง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 อันเนี้ยแหม่มกะปิจะเป็นจะเป็นมากๆเลยแรงทองแดงนะคะทองแดงก็คือแรงใต้แรงกลางไม่ชับนะคะ มาถึงไหนแล้วเมื่อกี้เห็นไหมออกนอกลู่นั่นแหละค่ะก็เพื่อนๆเคยทักว่าเราอะทำอะไรไม่ได้ ถาวรสักอย่างหนึ่งนะคะทำงานที่ไหนก็เออทำคืองานโรงแรมที่ทำได้นานมากเลยนะสิบห้าปีอะ นี่คืองานงานเนี้ยคือนานที่สุดในชีวิตแล้วสิบห้าปีทำตั้งแต่ลูกเล็กๆทำตั้งแต่เด็กๆจนแก่เออจนงอกขึ้นแล้วเนี่ยเห็นไหมจนสามีเกษียณนะโอเค เสร็จแล้วมาถึงการทำคลิปถึงวันที่แบบว่า ตัดสินใจละบอกเลิกแล้วไม่เอาแล้วไม่ทำต่อละจิตใจห่อเหี่ยวไม่มีกำลังใจ ไม่มีคนดูทำคลิปอะไรก็ไม่ work รู้สึกว่าเออมันไม่ใช่ละไม่ทำละน้องมิ้นบอกไม่ได้พี่พี่ทำหนูดูอยู่เราทำกันสองคนก็ได้พี่เราทำเล่นๆเราอย่าไปหวังยอดหวังอะไรเลยทำไปเลย มันก็ไม่หวังนะตอนแรกแต่พอทำทำไปอ่ะ มันก็หวังอ่ะเราอยากประสบความสำเร็จนะคือเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรรายได้ที่จะเข้ามานั่นเป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ว่า เมื่อเราลงมือทำอะไรไปแล้วอ่ะเราอยากประสบความสำเร็จ ไม่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ไกลๆว่าเราจะสำเร็จในหนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะแต่ในแต่ละวันน่ะเราตั้งเป้าหมายไว้แต่ละวันเฮ้ยวันนี้เราจะทำคลิปนี้นะเดี๋ยวเราจะตัดแล้วเราจะตัดแล้วก็จะลองใส่เสียงดูจะลองพูดดูจะลองใส่เพลงใส่เอฟเฟกต์โน่นนี่นั่นดูพอน้องมิ้นพูดโน้มน้าวให้กำลังใจโน่นนี่นั่นอะไรเสร็จแล้วทำเถอะพี่เอาทำแต่น้องมิ้น มีคนว่าชื่อช่องพี่เชยอ่ะ เชยมากเลยพี่ชื่ออะไรก็ไม่รู้ชื่อยาวโน่นนี่นั่นอ่ะพี่ เปลี่ยนเถอะเปลี่ยนเป็นชื่อนั้นแต่แบบ คือชื่อแหม่มกะปิชื่อเล่นชื่อมารตีนะคะ เล่น Facebook อยู่นานมากแล้วก็เล่น เว็บเพจอื่นๆก็นานมากก็ใช้ชื่อเล่นนี้ตลอดแต่มาทำ YouTube เนี่ยก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันไม่อยากใช้ชื่อตัวเองคืออยากให้เป็นชื่อช่องแยกออกมาอีกอีกอย่างหนึ่งแล้วน้องคน คนที่ทักว่าชื่อพี่เชยอะนะ อย่าไปว่าเขานะเขาเขาน่ารักมากน้องถ้าน้องเขาดูอยู่เขารู้แหละว่าเขาอะทักพี่ทักชื่อพี่ว่าเชยจนวันนี้ที่พี่เปลี่ยนมาเป็นแหม่มกะปิแล้วเขาก็ยังทักอยู่นะว่าชื่อช่องของพี่อะเชยมากอะไรอย่างนี้โอเค น้องมิ้นพี่ไม่เอาแล้ว ทำสิพี่ น้องมิ้นงั้นพี่ไปเปิดช่องใหม่ดีกว่าทิ้งไปเถอะช่องเนี้ยนะ ทิ้งไปเลยแล้วก็ไปเปิดใหม่แล้วพี่ก็จะใช้ชื่อใหม่แบบ anonym anonym ภาษาไทยเรียกว่าอะไรอะ anonym ภาษาไทยเรียกว่าแบบ ไม่มีคนรู้จักอ่ะเขาเขาเรียกว่าอะไรถ้าใครรู้ช่วยช่วยบอกหน่อยขอโทษทีนะคะไม่ใช่ว่าจะเก่งภาษาฝรั่งมากจนลืมภาษาไทยแต่บางคำที่เราไม่ได้ใช้นานๆเราก็ลืมนะคะนั่นแหละว่าจะทิ้งช่องนี้ไปแล้วก็ไปทำช่องใหม่แล้วทำไมถึงยืนยืนพูดแล้วมันมีพลังกับคนมันรู้สึกไม่เขินมันรู้สึกไม่ ไม่อึดอัดเออยืนพูดแล้วมันแบบว่า <laughs> เหมือนเต้นไปด้วยอะไรอย่างนี้นะโอเค ทำไมแค่บอกแค่จะบอกว่าเ, เรื่องชื่อช่องเนี่ยทำไมมันยืดเยื้อมายาวจังเลยมา ทีนี้ก็บอกน้องมิ้นไม่เอาละเดี๋ยวพี่จะทิ้งช่องนี้ละแล้วก็ไปเปิดช่องใหม่ทิ้งทำไมอะพี่หนูตามพี่อยู่นะแต่ถ้าพี่ถ้าพี่ไปเปิดใหม่หนูก็ยังตามพี่อยู่นะ แต่เราหนึ่งร้อยคนนั้นนะพี่ อู้ช่างเขาเหอะเขาไม่ได้มาตามเราจริงจังหรอกหนึ่งร้อยคนนั้นน่ะเขาก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป โอ้นะพี่อืมแล้วแต่พี่แต่พี่ทำนะพี่ทำนะพี่เอาชื่อนี้แหละแหม่มกะปิพี่อะชอบเป็นแบบฝรั่งพี่อะแบบหลันลาฟุตฟิตโฟไฟเก่งชื่อนี้เลยพี่แหม่มแล้วกะปิก็พี่เป็นคนใต้ไงพี่ชอบกินกะปิเออพี่จะเป็นแหม่มเป็นฝรั่งเป็นมาดามแต่พี่ก็ยังไม่ทิ้งความเป็นกะปิของพี่ไงชื่อนี้เลยพี่ใครเราไม่ต้องไปบอกใครแล้วพี่เราทำกันสองคน เอาเอาชื่อนี้เลยน้องมิ้น ชื่อนี้เลยพี่พี่เชื่อหนูหนูเนี่ยนะวันวันหนึ่งไม่ทำอะไรเลยพี่หนูเลี้ยงลูกสองคนสามีหนูไปทำงานหนูอยู่แต่บ้านหนูดูแต่ YouTube พี่พี่เชื่อหนูแล้วพี่ทำไมนะแล้วก็ลงคลิปทุกวันวันละหนึ่งสองสามคลิปเลยนะพี่เช้าเที่ยงเย็นเช้าเที่ยงเย็นเลยนะ น้องมินน่ารักมากให้กำลังใจดีมากแล้วก็แนะนำทั้งทั้งที่นางทำ YouTube ไม่เป็นเม้นก็แทบจะไม่ค่อยจะเป็นด้วยนะคะ นางเป็นแม่บ้านจริงๆแม่บ้านที่เลี้ยงลูกจริงๆเรื่องโซเชียลเนี่ยนางไม่ค่อยเก่งนะคะโอเคเออเออเดี๋ยวพี่ไปคิดดูก่อนไม่ต้องพี่ไม่ต้องไม่ต้องคิดพี่ทำเลยพี่ทำเลยพี่ไปเปลี่ยนช่องพี่อย่าไปทิ้งหนึ่งร้อยคนนั้นน่ะเขาคือกำลังใจของพี่นะคือฐาน ช่องของพี่พี่ทำไปเลย คนจะดูหรือไม่ดูเราดูกันสองคนก็ได้ก็ถือว่าเราเอาประสบการณ์ของเราไปเก็บไว้ในไดอารี่เออช่องนี้ก็เหมือนไดอารี่ของเรานะพี่นะโอเค โอเคนะน้องมิ้นไม่ทิ้งช่องนะไม่ทิ้งช่องนี้นะไม่เปิดใหม่นะเออไม่เปิดใหม่พี่เอาไปเลย สรุปก็นี่ค่ะที่มาของช่องแหม่มกะปิแล้วก็อยู่ที่นี่ต่อแล้วก็ยังไม่ได้ย้ายช่องไม่ได้ปิดช่องไม่ได้หนีไปไหนแล้วก็เริ่มจากวันนั้นพูดคุยกับน้องมิ้นปุ๊บก็กลับมาเปลี่ยนชื่อช่องแล้วก็เริ่มทำคลิปใหม่แล้วก็โฟกัสไปว่าเราจะทำแนวไหนในวันนั้นก็คิดได้แล้วก็หาตัวตนเจอว่าเราจะทำไปแนวไหน ไม่มีคนไม่มีแนวเดียวเพราะเราเป็นคนที่หลากหลายจริงๆเราเป็นคนที่ชอบหลากหลายเราเป็นคนที่สีสันเราเป็นคนที่เศร้าที่สนุกที่ สนุกสนานเฮฮาชอบแบ่งปันชอบให้ความรู้ชอบให้ประสบแบ่งปันประสบการณ์เพื่อนๆถึงแม้ว่าตัวเองไม่เก่งแต่สิ่งที่ให้ไปนี่คือรู้จริงคือทำได้จริงไม่ได้ไปเอาของใครมาประมาณนี้นะคะโอเคค่ะทั้งหมดนี้ก็คืออยากจะมาบอกว่าทำคลิปได้ครบหนึ่งเดือนแล้วลงคลิปทุกวัน แล้วได้อะไรบ้างนะคะหนึ่งนะคะ ได้ความรู้เพิ่มทุกวันเลยค่ะได้รู้ว่าการที่เราทำวิดีโอเนี่ยทำคลิปเนี่ยเราถ่ายยังไงเราตั้งกล้องมุมไหนเราควรจะแต่งตัวยังไงเราควรจะพูดอะไรเราควรจะตัดส่วนไหนเพิ่มส่วนไหน ถัดมา เราก็จะลงคลิปเวลาไหน จะลงกี่คลิป ต่อไปเอาแล้วเราจะทำยังไงให้เพื่อนมาเห็นเราอ่าก็ไปค้นหา search หาอ้าวเราก็ได้อะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะจนวันนี้นะคะแหม่มกะปิ happy มากๆกับการทำคลิปสนุกมากๆกับการทำคลิปไม่ได้โฟกัสแล้วว่าใครจะวิ่งมาหาเราใครจะเข้ามาหาเราหรือใครจะว่าช่องเราเชยหรือใครจะว่าเราทำไม่ดีแต่เราตั้งใจทำให้ดีที่สุดเราตั้งใจใส่ความสุขใส่ความจริงใจใส่ความตั้งใจลงไปในคลิปถึงแม้มันจะออกมาไม่ professional ไม่มืออาชีพ แต่นั่นก็คือคุณภาพ ของเราที่เราพยายามแล้วทำได้ เราไม่ได้จบมหาวิทยาลัยเราไม่ได้จบปริญญาเอกปริญญาโทแม้แต่มสามมหกก็ไม่ได้จบมาขนาดนั้นนะคะคือความรู้ของคนปหกที่มาได้ถึงขนาดนี้บอกเลยว่ามันภูมิใจมากๆเลยนะขอเสียงคนปหกหน่อยเร็ว ชอบบอกบ่อยมากเลยนะคำนี้นะไม่ใช่เรียกร้องความสงสารนะคะไม่ได้เรียกร้องคะแนนว่าคนปหกเก่งโน่นนี่นั่นแต่ว่าอยากให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจกับคนที่ชอบคิดตัวเองว่าด้อยตัวเองไม่มีค่าตัวเองทำอะไรไม่เป็นตัวเองไม่เก่งไม่เอาค่ะเลิกนะคะคิดใหม่ คิดใหม่ฉันจบปหกแต่ฉันมีความรู้ระดับปริญญา ฉันจบแค่ปหกแต่ฉันทำงานได้ที่คนปริญญาเขาทำกันฉันจบปหกแต่ฉันพูดภาษาเยอรมันได้พูดภาษาอังกฤษได้พูดอีสานได้พูดใต้ได้พูดไทยได้เฮ้เห็นไหม เราไม่ด้อยค่ะ หรือบางคนโอ้โห ฉันจบมาทั้งสูงเนี่ยฉันไม่รู้จะไปทำงานอะไรดีเนี่ยมาอยู่เยอรมันเนี่ยงานทำความสะอาดก็ไม่กล้าไปทำเพราะว่าเดี๋ยวคนจะว่าว่าจบปริญญามามาถูพื้นอยู่อะไรอย่างนี้ ไม่เป็นไรค่ะ งานอะไรก็ได้ที่ไม่ผิดกฎหมายทำแล้วมีความสุข ถูพื้นจบปริญญาโทแล้วมาถูพื้นแล้วไงถูถูไปวันหนึ่งเราเปิดบริษัทใหญ่โตขึ้นมาในเยอรมันอ้า เห็นไหม อย่าไปโฟกัส โฟกัสว่าคุณจบอะไรมาคุณมีอะไรมานะมาใหม่เริ่มใหม่ทำใหม่ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จโอเคคลิปนี้ยาวมากๆแล้วนะคะอยากจะบอกว่า ขอบคุณขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ช่องนี้ เน้นสีสันหลากหลายตามสไตล์ของแหม่มกะปินะคะจะเรียกว่าแหม่มกะปิหรือพี่แหม่มน้องแหม่มก็ได้นะคะแต่ชื่อเล่นๆจริงๆที่ทุกคนเรียกกันรู้จักกันก็คือมาราตีนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมนะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ถ้าอยากให้เพื่อนดูด้วยก็กดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของแหม่มกะปิก็กดกระดิ่งไว้นะคะแหม่มกะปิลงคลิปทุกวันค่ะอาจจะหนึ่งคลิปสองคลิปสามคลิปแล้วแต่เวลาในวันนั้นๆแต่ลงแน่นอนค่ะเจอกันค่ะบ๊ายบาย Tschüss auf Wiedersehen.